ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ช่องกุสุมาบอนสีนะครับ กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม พศ 2566 นะครับ ครับ วันนี้มาแบ่งไม้ราคาเบาๆอีกเช่นเคยนะครับ ครับ ส่ง วันพรุ่งนี้ได้นะครับ วันจันทร์ส่งวันจันทร์ได้ครับพรุ่งนี้ ส่งการส่งก็จะเป็น ส่งไปรษณีย์ EMS นะครับ ค่าส่งเหมา ซื้อกี่ต้นก็คิด50 บาทนะครับ ทั้งแบบ โอนเงินและแบบ เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใด สะดวกโอนเงินก็โอนได้ครับ แล้วก็ ท่านใดไม่สะดวกก็ มีเก็บเงินปลายทางครับ ครับวันนี้มา เนี่ยครับมาแบ่งไม้สวยๆเลยครับ วันนี้วันอาทิตย์สีแดงก็ เริ่มต้นที่ ดารานพรัตน์แล้วกันนะครับ ครับ ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องกุสุมาบอนสีด้วยนะครับ เผื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปที่ทางสวน เอาลงไม้มาแบ่งปันกันนะครับ ครับเบอร์ที่ติดต่อนะครับเบอร์ 089-897-5019 ครับ ครับเบอร์นี้ก็ทักไลน์ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะขึ้น QR code ให้ท่านสแกนที่ ด้านล่างจอนะครับ ครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดไม่มีไลน์ก็ โทรได้ที่เบอร์ครับ 089-897-5019 ครับ ครับเราวันนี้เรามาเริ่มกันนะดารานพรัตน์ครับผม ดารานพรัตน์ กระถาง4 นิ้วนะครับ ป้ายสวยๆเลย ครับ ให้ไปที่กระถางละ300 บาทนะครับดารานพรัตน์ ครับผม เนี่ย มีสวยๆเลย ครับ ต่อมาเป็น ครับมีสุดปรารถนาครับ สุดปรารถนาไม้แยกหน่อครับ100 บาทสุดปรารถนา ครับ หน้าเข้มๆเลย สวยมากครับสุดปรารถนาถ้าเป็นไม้ผ่าก็50 บาท สุดปรารถนา อยู่มุมตู้เนี้ยเราไปหยิบมา ครับ ต่อมาครับ เป็น ศิลาเพชรครับ ศิลาเพชรสวยมากครับ กระถางละ50 บาทศิลาเพชร ครับ เพชรมณฑลครับ เพชรมณฑล เพชรมณฑลกระถางละ70 บาทครับ สวยมากเลยครับเนี่ยต้น นี่ เป็นไม้ผ่า แล้วก็มีไม้แยกหน่อครับเพชรมณฑล ไม้แยกหน่อครับก็อยู่ในกระถาง4 นิ้ว ครับ100 บาท ไม้แยกหน่อ ครับ เนี่ยครับ สุดปรารถนาที่เป็นไม้ผ่านะครับ เมื่อกี้บอกไปเท่าไหร่พ่อค้าบอกไป50 บาทครับเนี่ยครับ ถ้าใครโทรก่อนก็จะได้ต้นสวยๆก่อนนะครับสุดปรารถนา ครับ ต่อมา เนี่ยครับ ผมพิมาน ผมพิมานก็มีจำนวนนะครับ สวยๆเลย ผมพิมาน เนี่ยครับ ผมพิมาน ครับ กระถางละ100 บาทนะครับผมพิมาน ครับผม ต่อมาครับ ผมพิมานต่อมา เป็นธิดาแม่กองครับ กระถาง4 นิ้วครับธิดาแม่กอง ครับ50 บาทครับธิดาแม่กอง ครับ ธิดาแม่กองครับ50 บาท ต่อมาครับอันนี้เป็น สาวนครชัยศรี ตัวแผงครับ ด่างอยู่นะครับ กระถางละ100 บาทครับ สาวนครชัยศรีแผง ครับต่อมา เรนูนครครับ ตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อ ครับ เรนูนคร150 บาทครับเรนูนคร ครับ ต่อมาครับ อันนี้ดวงอัมพรครับผม ดวงอัมพร ครับ ราคา50 บาทครับ ดวงอัมพร ครับผมต่อมาครับ ต่อมาครับ เอาเป็นกล้องเป็นอะไร ไม่โฟกัส เป็นอุสามณีครับผม อุสามณีเนี่ยสีมาแต่เด็กเลยนะครับ กระถางละ120 บาทอุสามณี ครับ หรือท่านผู้ชมท่านใดชอบครับเนี่ยผมทำ ใส่กระถาง6 นิ้วไว้ กระถางละ350ครับอุสามณี กระถาง6 นิ้ว ครับ สีเริ่มมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ อุสามณี ครับต่อมาเป็นรัศมีเงิน เนี่ยครับรัศมีเงิน สวยๆเลย ครับป้ายสวยๆแล้วก็กัดสีชมพูแล้วครับ เนี่ยครับต้นรุ่นพี่เขาเป็นไม้แยกหน่อเนี่ยครับ สวยมากครับรัศมีเงิน ครับ เนี่ยกระถางละ100 บาทรัศมีเงิน ต่อมาครับ นายทองเหม็น ครับ นายทองเหม็นกระถางละ70 บาทครับ นายทองเหม็น ครับผม เนี่ยมีจำนวนอยู่นะครับนายทองเหม็น สีสวยแล้วนะครับกัดสีสวยแล้ว กระถางละ70 บาท ต่อมา องค์หญิงทอฝันครับป้ายสวยๆเลย องค์หญิงทอฝัน ครับกระถางละ100 บาทองค์หญิงทอฝัน ครับผม ต่อมาครับ หลวงตาเมือง หลวงตาเมืองลุ้น ครับ สวยนะครับ กระถางละ100 บาทครับหลวงตาเมือง ครับต่อมา ตัวนี้เป็นลูกไม้ครับ ลูกไม้ผสมกันระหว่าง ศิลาหุ้มทอง กับธาตุบางแก้วนะครับ ครับ อันนี้เป็นแยกหน่อนะครับ เนี่ย สวยมากครับ ชมพูหวานๆเลยครับ ราคา100 บาทนะครับ เป็นลูกไม้ครับ ยังไม่มีชื่อ ลูกไม้ศิลาหุ้มทองกับธาตุบางแก้ว ครับผม กระถางละ100 บาทครับผม ต่อมาครับ หลวงพ่อพูนครับหลวงพ่อพูนนี่เป็นไม้แยกหน่อนะครับ ที่ผ่าไว้ยังไม่งอกครับตัวนี้แยกหน่อ ครับกระถางละ200 บาทครับ หลวงพ่อพูน สวยมากครับมีอยู่2กระถางนะครับ ครับหลวงพ่อพูน ครับเป็นไม้แยกหน่อ เนี่ยรากทะลุกระถางแล้วครับเอาไปอัพกระถางได้แล้วครับ เนี่ยครับ ต่อมา ครับผมอสงไขยครับ สีมาแต่เด็กเลยครับสวยมาก อสงไขย ครับกระถางละ100 บาทนะครับอสงไขย อันนี้มีจำนวนอยู่นะครับอสงไขยมี เนี่ยครับอสงไขย ครับ อสงไขย สวยมากครับ เนี่ยครับอสงไขยครับ กำลังจะโตครับแต่สีมาแล้วนะครับ กระถางที่ขายได้ก็คือเนี่ยครับ100 บาทอสงไขย ต่อมาครับ ทรัพย์พูนผลครับ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ ด่างนิดๆนะครับเนี่ยครับ ครับสวยใบเงามันเลยครับ ให้ไปที่100 บาทนะครับ ทรัพย์พูนผล ครับมีมาแบ่งให้2กระถางเนี่ยครับ ด่างอยู่นะครับ ทรัพย์พูนผล เนี่ยเอาไปอัพกระถางได้แล้วนะครับดูรากทะลุกระถางแล้วครับ ครับทรัพย์พูนผล100 บาทชื่อดีด้วยครับ ต่อมา ครับพระเอกตลอดกาลครับ ชายชนอันนี้เป็นไม้แยกหน่อครับ ป้ายสวยๆเลย ให้ไปที่100 บาท แล้วก็มีไม้ผ่าเปิดตู้นี้เอา ครับ เปิดมุมนะ ชายชน เนี่ยครับ ให้ชมเป็นพางก่อน อันนี้ที่แม่เขาที่ผ่าไปนะครับ แล้วก็ริมตู้ฝั่งนู้นก็เป็นไม้ที่แยกหน่อไว้ มีตั้งแต่กระถาง5 นิ้ว กระถาง6นิ้วนะครับ กระถาง5นิ้วก็เริ่มต้นที่100 บาทครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ ทักมีไลน์ก็ทักไลน์มาขอชมได้นะครับ เนี่ยครับ แม่พันธุ์ที่ผมผ่าไปนะครับ เป็นจอมครับกำลังฟื้น ครับ แล้วก็ ที่เขางอกออกมาแล้ว ล็อตแรกก็คือ เนี่ย ครับผม ป้าย สวยเลยครับ แล้วหลอดใหม่ก็มาก็ ป้ายมาเลยครับ เนี่ยครับ ครับผม ชายชนก็ถ้าไซส์นี้ก็เอาไปแค่50 บาทนะครับ หรือจะท่านผู้ชมท่านใดก็สนใจแยกหน่อต้นนี้ก็ เนี่ยครับ100 บาท ครับ สวยมากครับ ป้ายทุกใบครับ เนี่ยแดงลงก้านเลยนะครับ ครับผม ต่อมาเป็นมณีล้อมเพชรครับ มณีล้อมเพชร ครับ ให้ไปที่100 บาทครับมณีล้อมเพชร ต้นนี้ สวยนะครับ100 บาทเนี่ย ใบดกด้วย มีทั้งหมด8 ใบนะครับ แล้วก็1หลอดครับผม มณีล้อมเพชร ด่างน้อยนะครับ ครับ ถ้าด่างสวยๆครับ กระถางละ300 บาทมณีล้อมเพชร ครับผม แล้วก็มีตัวแผง มณีล้อมเพชรแผงตัวนี้ครับ เนี่ยครับด่างสวยๆนี่ก็300 บาทนะครับ ครับผม หรือแบบด่างน้อยก็ ให้ไปที่100 บาท ครับผม มณีล้อมเพชรแผง เนี่ยครับ นี่ก็ให้ไป100เดียว ครับผม ผ่ามาจากแม่ด่างนะครับ ต่อมา ครับผมต่อมาเป็น บ่อทองครับตัวนี้บ่อทอง ครับ ถ้าเขาด่างเขาจะเป็นธาตุพนมนะครับไม่ด่างเขาเรียกบ่อทองครับ ครับ100 บาท ครับบ่อทอง ใครยังไม่มีก็เก็บได้นะครับบ่อทอง เอาไปคู่กับบ่อเงินครับ บ่อเงินบ่อทองครับ ครับผม เอาเข้าตู้เลยมัน ครับต่อมา เทพทรงศิลป์ครับ สีมาแล้วนะครับเทพทรงศิลป์ครับ กระถางละ100 บาทเทพทรงศิลป์ครับผม กัดชมพูมาสวยๆแล้วนะครับเทพทรงศิลป์ เนี่ยครับ ต่อมา อันนี้เป็นสีกาญจนาภิเษกนะครับ สีกาญจนาภิเษกเจนหนึ่งนะครับ ครับ ป้ายสวยๆเลยราคากระถางละ100 บาท ครับผม ต่อมาครับ เพชรพญามังกร เนี่ยครับ สวยๆเลยครับเพชรพญามังกร ครับเพชรพญามังกรครับ กัดสีสวยๆแล้วนะครับ ราคากระถางละ100 บาทครับเพชรพญามังกร ครับ เนี่ยครับมณีล้อมเพชรแผงครับ เหมือนกล้องมันไม่นั่น ครับเนี่ยด่างสวยๆเลยครับ อันนี้ครับพรหมฤาษีแยกหน่อนะครับพรหมฤาษีก้านแดงครับ ครับ100 บาทครับพรหมฤาษีเป็นไม้แยกหน่อนะครับ ครับ ค่าส่งนะครับค่าส่งเหมานะครับ ส่งไปรษณีย์ EMS นะครับผมแพ็คใส่กล่องนะครับ ส่งไปรษณีย์ EMS ค่าส่งเหมาคิด50 บาทนะครับ ทั้งแบบโอนเงินและแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามให้ช่องกุสุมาบอนสีด้วยนะครับ ครับ กดไลค์ให้กับคลิปของช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เอาที่จะเอาไม้มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมครับ ราคาเบาๆครับ ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ ครับ วันนี้สวัสดีนะครับ